โฉนดที่ดินที่เป็นแผ่นๆเนี่ยนะครับอย่าเอาไปเคลือบเด็ดขาดเลยเพราะว่ากรมที่ดินเขาออกมาเตือนแล้วนะครับว่าถ้าหากไปเคลือบโฉนดที่ดินเนี่ยอาจจะถือว่าเท่ากับเอกสารชำรุดเลยแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครเผลอเคลือบไปแล้วทำตามนี้ครับสำนักมาตรฐานการทะเบียนที่ดินกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยเตือนประชาชนการเคลือบโฉนดที่ดินถือเป็นกรณีชำรุดนะครับโดยมีเนื้อหาระบุว่าการเคลือบโฉนดที่ดินเนี่ยจะทำให้ไม่สามารถพิมพ์รายการเปลี่ยนแปลงทางทะเบียนอย่างเช่นเวลาที่เราจะไปโอนไปจำนองนะครับที่เขาจะสลักหลังโฉนดที่ดินนั่นแหละครับเนี่ยเขาจะถือว่าเป็นกรณีชำรุดก็จะต้องมีการสร้างใบแทนใบโฉนดที่ดินกรณีใบแทนโฉนดที่ดินชำรุดนะครับทางพนักงานเจ้าหน้าที่สามารถออกใบแทนได้โดยไม่ต้องมีการประกาศ สามสิบ วันด้านหน้าโฉนดที่ดินเหนือครุฑจะมีคำว่าใบแทนกำกับไว้ใบแทนตรงนี้มีสถานะเทียบเท่าโฉนดที่ดินเดิมทุกประการครับทีนี้กรมที่ดินก็มีข้อแนะนำอยู่ สาม ข้อ ข้อแรกคือท่านไม่ควรที่จะนำโฉนดที่ดินไปเคลือบเนื่องจากว่าหากจะมีความประสงค์จะทำนิติกรรมอะไรต่างๆที่มันจะเกี่ยวข้องกับโฉนดที่ดินเนี่ยมันจะเสียเวลาในการสร้างใบแทนใบโฉนดที่ดินขึ้นใหม่ครับ สอง คือควรหาซองพลาสติกมาใส่โฉนดที่ดินเพื่อป้องกันความเสียหายจากการชำรุดครับและข้อสุดท้ายก็คือถ้าหากท่านมีข้อสงสัยสามารถสอบถามไปยังกรมที่ดินหรือสำนักงานที่ดินทั่วประเทศได้ครับ